เอาละครับขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับ Mr. Primeไซเบอร์ตรอน ตอนนี้เราก็อยู่ในเอาชีวิตรอด จากโลกแบนนั่นเองนั่นแหละ คนจะสงสัยว่าทำไมผมมาอยู่ปุ่มตั้งค่าใช่ผมจะมาตั้งค่าให้ดูแล้วกันนะเพราะว่า ส่วนโหมดเหรอ hard ไปเลยแล้วก็ ปรับตรงนี้ชึบให้เป็นที่โล่ง แล้วก็ นี่ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเฮ้ยผมถึง 30,000 subscriber แล้ว เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไป Let's go ที่เหลือก็รอ map โหลด ทุกคนคิดว่าผมจะรอดหรือไม่รอดถ้าคิดว่าผมรอดก็กดไลค์ คิดว่าผมไม่รอดก็คอมเมนต์มานั่นแหละ เอาง่ายๆก็คือรอดกด1ไม่รอดกด2นั่นแหละเริ่มมาเราที่จะเจอสลามตัวโคตรใหญ่นั่นแหละ ดูซิว่าเราจะได้อะไรฮึบโอ้โหต้นอ่อนต้น jungle อะไรมันจะโชคดีปานนั้นเราได้ไม้แปรรูปมา7-8 อันไม้ไม่แปรรูปอีก1อันเอ้ย2อันมี stick อีก6อันมีขนมปังอีก2อันมีแอปเปิลแล้วก็มีขวานมี pickaxe แล้วก็มีเมล็ด อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็มีแครอทจะได้ทำฟาร์มแครอทสักที ผมนี่มันโชคดีจริงๆแต่ว่าเราอย่าประมาทเพราะว่านี่คือโหมด hardcore นั่นแหละเราก็ทำการเก็บข้าวของเพื่อออกสำรวจ แล้วกันชึบ ชึบโอเค เราเริ่มมาที่เราเจอม้า แต่เราต้องเดินไปเรื่อยๆเพื่อจะหาแกะหาวัวเพื่อมาทำอาหารกินนั่นเอง แล้วก็ระวังสลามด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าสลามตัวยิ่งใหญ่มันยิ่งตบเราทีเดียวตายแล้วเจอแกะแล้วทำไงต่อครับใช่ครับก็ต้องเอาขวานไปฟาดเพื่อจะได้เอาขนแกะมาทำเตียง แล้วก็ เดินต่อไปแล้วก็เจอลูกแกะที่ยังไม่โตแกะรอดไปนะ อ๋อเจออีก2ตัว อ๋อ มันเป็นสเต็กให้ข้าเถอะ ข้าทิ้ง โลกแบนที่ไม่มีอะไรเลยมีแต่สิ่งมีชีวิตแต่ไม่มีสิ่งก่อสร้างไม่มีต้นไม้แต่ผมมีเอาล่ะผมทำการปลูกต้นไม้เลยแล้วกัน ตอนคือผมน่าจะหาพวกผงกระดูกมาทำปุ๋ยนะ แล้วก็ มาทำโต๊ะคราฟกันเลยดีกว่าเพราะนี่คือ Minecraft ก็ต้องมีโต๊ะคราฟอยู่แล้ว ปึ๊บแล้วเราก็ทำการ ทำเตียง ใช่ เพื่อให้เรายังอยู่ ชึบ ดูดิว่าของเรามีอะไรบ้างมี โอ้ไม้เราเหลือแค่นี้เองเหรอเนี่ยเราต้องใช้ไม้อย่างมีจำกัดแล้ว แล้วก็ เอาไม้มาทำอะไรดีวะ ชึบ แล้วก็ เอามาทำพั่วแล้วกัน ทำไมผมต้องเอามาทำเพราะว่าผมจะทำบ้านอยู่นะครับผมจะทำบ้านดินใช่ ชึบทำบ้านดินอยู่ชั่วคราวชึบขุดไปเลย ชึบ ชึบขุดเลยขุดเลยชึบชึบ ขุดไปเรื่อยๆชึบชึบ โหมด hardcore ต้องระวังหน่อยแล้วกันนะเพราะว่า มันจะมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่จ้องจะเล่นคุณโดยเฉพาะน้องสี่ขาที่จะมาบึ้มเราตอนไหนก็ได้ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ขุดไปชึบชึบ ถ้าใครอยากให้มี EP 2ต่อก็คอมเมนต์มา ขอคนแค่คนละ1ไลค์ก็พอชึบแค่นี้ชีวิตผมก็มีความสุขแล้ว ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆชึบ ได้ดีมาเกียรแล้วเนี่ย โอ้ยขุดแป๊บเดียวที่ขุดจะพังแล้ว เฮ้ยเสียดายหาลาวากับ ไอ้นั่นไม่เจอ ดินโอเคได้มา49แล้ว แล้วเราก็ทำที่อยู่อาศัยชั่วคราวก่อนแล้วกันชึบชึบ ให้เราทำการ ทำตรงนี้แล้วกันชึบโอ้มีหมูด้วยจะได้ทำฟาร์มหมู และถ้าฟ้าผ่าขึ้นมาเราจะได้ pig ซอมบี้จะได้เอาทองมาทำเป็น อะไรวะช่างเถอะเผื่อเจอซอมบี้ villager จะได้เอาทองไป craft เป็นแอปเปิลทอง จะได้รักษาแล้วก็หาของมาแลกชึบชึบ ชึบ ชึบขุดไป แล้วก็ ชึบชึบ ทำบ้านนี้สัก2ชั้นก็พอ ชึบ ไม่รู้ว่าต้นไม้มันโตไหมนะเพราะว่าต้น jungle มันยิ่งโตยากอยู่ชึบ โอเคชึบ ชึบ โอ้ดูเหมือนว่าใกล้จะมืดแล้ว ชึบต้องรีบสร้าง ไม่งั้นอาจจะเจอ skeleton สวมบทเป็น IOK ลากหัวคมๆก็ได้ ชึบ โอเค ต้องขุดเพิ่มชึบ ฮึบฮึบฮึบโอ้พวกพังแล้วใช่เหอะใช้มือขุดนี่แหละ ฮึบ โอเค ขุดไปเรื่อยๆเลยเพราะว่าเราเป็นผู้ดาวผู้บ่าวติดดิน ถ้าสลามตัวเล็กๆแบบนี้ไม่กลัวแต่ถ้าตัวใหญ่ๆแบบใจไอ้ไซส์จะไอ้ใจแอนอ่ะก็ ทีเดียวก็ตาย ชิบ EP 2ผมอาจจะทำฟาร์ม monster ก็ได้นะเพื่อจะได้ เอาผงกระดูกเอาพวกเหล็กที่ drop จากซอมบี้หรือ redstone drop จากแม่มด มาทำเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย จะได้เอาไปทำเป็นถังเอาไปรองน้ำจะได้ทำน้ำ infinity ฮึบขุดไปเลย โชคดีนะที่เรามีต้นไม้โอ้ต้นไม้โตแล้วต้นไม้ต้นแรกเราจะไม่ตัดต้นนี้เพราะว่านี่มันคือต้นแรกเราทำการปักไฟไว้ให้พิสูจน์ว่านี่คือต้นแรกของซีรีส์นี้ โอเค ชึบ แล้วก็ชึบ ชึบ โอเคชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบโอเค แล้วก็ต่อฮึบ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  ฮึบ ชึบชึบ ฮึบฮึบ ชึบชึบ ชึบชึบ แล้วก็ ตรงนี้ชึบชึบ โอ้หมด เอ้ยเอาไปไกลหน่อยแล้วกันชึบตรงนี้ จะได้ปักตรงนี้ฮึบ ไหนๆไม้ก็โตแล้วก็ทำ พั่วใหม่เลยแล้วกัน ผู้เอ้ยเอานี้แปรรูป แล้วก็ ทำพั่วใหม่ แล้วก็ดาบมาเป็นอาวุธหน่อย โอเคชึบ ทำการขุดไปเลยแล้วกัน ฮึบ แล้วจะหาหินจากไหนวะเนี่ยไม่มีลาวาเลย เหมือนว่าซีรีส์นี้เราจะไม่น่าได้ใช้อุปกรณ์หินสักเท่าไหร่น่าจะใช้แค่อุปกรณ์ไม้ ฮึบ โอเคขุดไปเลยขุดไปเลย ฮึบฮึบ โอเค พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วต้องรีบสร้างแล้ว ฮึบแล้วก็ฮึบฮึบฮึบ โอเคฮึบ ฮึบ โอเคชึบชึบ ขุดต่อ ฮึบ ถ้าสร้างบ้านเสร็จน่าจะทำฟาร์มหมูต่อชึบ จังหวะนี้เราก็ขุดดินไปเรื่อยๆเพราะว่านี่คือโลกแบนเราทำอะไรมากไม่ได้อยู่แล้ว ฮึบ ชึบขุดเลย พวกไม้ใช้แป๊บเดียวก็พังละ ฮึบฮึบ ชึบชึบ ฮึบฮึบฮึบ โอเค เก็บไปเรื่อยๆเลยชึบ ฮึบ แล้วก็ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเค โอ้ยล่วง แล้วก็ ชึบชึบ โอเค ต่อไป ฮึบฮึบ ฮึบ โอเค โอ้ย อ๋อเวลาสร้างบ้านนี้มันไม่ง่ายเลยเนี่ย เฮ้ยโอเค แล้วก็ โอ้ต่อผิด โอ้ฮึบ ฮึบ โอ้ย โอเค ชึบชึบต้นที่สองโตยังเนี่ยอ๋อยังต้องใช้เวลานานขนาดนี้เนี่ยที่ต้นที่สองจะโตเนี่ย ฮึบ เฮ้ยฮึบ แล้วก็กินขนมปังหน่อยแล้วกัน หลอดอาหารจะได้ไม่ลด แล้วก็เอามาสักอันนึงแล้วกัน ฮึบแล้วก็ ปักไฟไว้ด้านล่าง โอเค แล้วก็ทุบพวกเตียงไว้อยู่ด้านบนแล้วกัน ฮึบ โอเค ค่อยๆทุบ โอเค แล้วก็ย้ายไปอยู่ชั้นบน ชึบ โอเค ฮึบฮึบเฮ้ย เอาไว้ด้านล่างดีกว่า ฮึบ แล้วก็ นี่ เก็บไว้ พวกของไม่จำเป็นก็เก็บไว้แล้วกัน ชึบ ฮึบฮึบ ที่ขุดเอามาทำไมวะเนี่ย ไม่ได้ใช้เลย ฮึบ แล้วก็เอาไม้มาแปรรูปอีก จะได้ทำพวก พวก ฮึบ เดี๋ยวมีสติ๊กยังเอายังเลย ชึบ ทำพวกสัก2อันมา โอเค ฮึบฮึบฮึบ ขุดเลย ชึบ เราต้องใช้ดินเยอะ สัก4กองก็พอ จะได้เอาไปสร้างบ้าน ชึบ ฮึบ ไม่จะมาขุดแถวหน้าบ้านทำไมวะเนี่ย โอเค ฮึบ ขุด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  โอเค รีบนอนก่อนดีกว่า ฮึบ เอ้า เตียงลืมไปเก็บไว้ในกล่อง โอ้ ฮึบ โอเค ฮึบฮึบ แล้วก็วางเตียงตรงนี้ ก่อนนอนก็ชมพระอาทิตย์ตกหน่อยแล้วกัน โอเค นอนเลย เจอกันวันพรุ่งนี้ โอเค วันที่2แล้ว ฮึบ แล้วก็ทำการทำเหมือนเดิมเลย ขุดดิน ทุกคนสงสัยว่าทำไมผมไม่ทำ100 วัน เอาง่ายๆนะครับ ไม่มีเวลาครับ ใช่ เพราะว่าผมมีเรียนหนักมาก ใช่ ฮึบ ฮึบ ถ้าผมทำ100 วันนี้ผมน่าจะตายก่อน ฮึบ ฮึบ โอเค ชึบ ขุดไปเลย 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 ฮึบ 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 ขุดเลย ขุดเลย ฮึบ โอเค ชึบ ชึบ ฮึบ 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 เฮ้ย โตอย่างต้นที่2 โอ้ ต้นที่2ทำไมยังไม่โตวะเนี่ย ฮึบ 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 โอเค ฮึบ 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 โอเค หัวพังพอดี เดี๋ยวจะฟังเกะเดี๋ยวจะ ชึบ ทึบ ฮึบ เฮ้ยเจ้าขาวปะน่ะ โอเควางตรงนี้แล้วกัน โอเค อยู่ห่างๆอย่างห่วงแล้วกัน ชึบ ตรงนี้เกะกะปะโอเค แล้วก็ ฮึบ โอเค ฮึบ ฮึบ ชึบชึบ โอเค น่าจะทำดาดฟ้าด้วยเนี่ย แต่เอาไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ฮึบ โอ้ย ฮึบ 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 โอเค เรียบร้อย ถึงตรงนี้มันจะติดหัว แต่ก็ช่างเถอะ มันไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิตอยู่แล้ว โอเค ส่วนที่เหลือก็ แต่ว่าไปก็เหมือนกับ Among Us เหมือนกันเนี่ย ถ้าต่อตรงนี้เพิ่มเนี่ย โอเค ต่อไปก็ทำอะไรดี ขุดหลุมแล้วกัน เผื่อเอาไว้ขยาย เอ้ย เอาไปทำนั่นดีกว่า ยังไงล่ะ ตัดไม้ดีกว่า นี่สิ ไม้ครับที่แท้จริงก็ต้องตัดไม้ด้วยมือเปล่า ใช้ขวานอะไรงี่เง่า ฮึบ ขุดไปเลย ฮึบ โอเค ค่อยๆขุด แล้วก็จะรอให้พวกต้นไม้อ่อนมัน drop แล้วก็ค่อยปลูกทีหลังแล้วกัน ฮึบ ฮึบ โชคดีที่ต้น jungle เนี่ยมันสูงเนี่ย โอเค เราก็จะมาทำฟาร์มแครอทกันเลยดีกว่า เหลือไม้ประมาณนี้ก็พอ ฮึบ เก็บไว้ เพราะว่าเรามีแครอทแล้วก็มีเมล็ดฟักทองที่เอามาทำไมไม่รู้ นั่นแหละ แล้วก็ทำการ craft เลยแล้วกัน craft stick แล้วก็ ที่นี้ แล้วก็เอาแค่นี้แล้วกัน ส่วนฟาร์มมาทำตรงไหนดีวะเนี่ย ทำแถว ตรงนี้แล้วกัน ฮึบ ฮึบ โอเค แครอทวาง แล้วก็หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาเหยียบใช่ไหม ถ้ามีเหยียบนะเจอ ฮึบ ตรงนี้ โอเค ฮึบ แล้วก็ทำสิ่งที่โง่เง่าที่สุดก็คือประตู ทำทำไมไม่รู้แต่ก็อยากทำอ่ะ ฮึบ โอเค ก็วางเลย ชึบ โอเค เรียบร้อย บ้านหลังแรกของเรา แล้วก็ตรงไหนอีกวะเนี่ย อ๋อ ทอดมาเปิก เอ้ย ปัก ฮึบ ตรงนี้ แล้วก็ปักไว้หน้าบ้านอีก ตรงนี้ โอเค นั่นก็ part นี้ก็เอาไว้สำหรับแค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์แล้วกันนะ ถ้าใครอยากให้มี EP 2 ต่อก็คอมเมนต์ EP 2 มารัวๆเลยแล้วกัน โอเค งั้นไปแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตแล้วกัน บ๊ายบาย